แมวส้มทุกคน
ไข่เจียว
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 อันนี้ชื่อเบอร์เบิลเบอร์เบิล
เบอร์เบิล
เบอร์เบิลเอานี่มาเบอร์เบิล
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเบอร์เบิล
อยู่นี่นานหรือยังคะ
ทำไมตัวใหญ่จังคะ
หน้าไม่จ่อยเลยเบอร์เบิล
ฮัลโหล
<laughs> ดูหน้าสิ
มีหูไหมคะ
เบอร์เบิลขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะเบอร์เบิล
เบอร์เบิลคะ
อ๋อ ไม่ตอบแล้ว
โอเค
อยู่ที่นี่มีความสุขดีไหมคะลงไปหาปลาในทะเลบ้างไหม อ๋อ
อ๋อ
ไม่ตอบ
เหมือนไข่เลยอะ
ดาราแบบ
หยิ่งๆแบบเนี้ย
ค่อนข้างหยิ่ง
พี่ชอบ
เอาแล้วเธอก็ให้เราอุ้มเหรอเธอรู้จักเราเหรอเนี่ยใจดีจังไม่เหมือนแมวที่บ้านเราเลยอ้วนมากเลยอะ
ไปแล้ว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  วิ
ไม่เหม็นนะทุกคนแมวเกาะตอนนี้นะคะเรามาเกาะเสม็ดเพื่อหาจ็อบเสริมนวดให้ผู้บริหารขอกินข้าวฟรีด้วยได้ไหมคะพี่ดูหน้ามันดีดูหน้ามันดีกุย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 แมวชมเป็นน่ารักอย่างนี้ทุกตัวหรือเปล่าเหมือนไข่เจียวเลย น่ารักจังเลย